ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับกับ map นี้ Anime Dungeon Fighter นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเล่นเนี่ยวันที่ 3 แล้วด้วยนะครับมาดูซิว่าเล่นมาถึง 3 วันแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างและมันจะแบบปลดล็อกด่านที่มันยากขึ้นขนาดไหนกันเชียวนะครับร้าน EZCRY Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ID ไก่ตันสุดคุ้มใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ทะเลทะโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Dungeon Fighter และนี่คือของที่เราจะได้เมื่อเราเข้า map นี้ครบ 3 วันนะฮะนั่นก็คือ Cos Coin 300 นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็แค่นี้แหละ <laughs> ได้ของมาแค่นี้นะฮะวันที่ 4 เนี่ยถึงจะเป็นของดีนะฮะเป็นพัดที่แบบเป็นแบบบวกด้วยก็น่าจะของดีมากๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาอัปเดตกันหน่อยตอนนี้ผมเลเวล 61 แล้วคลิปที่แล้วเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่คลิปเนี่ย61 แล้วนะฮะ ขออนุญาตอัพ stat point ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม 21 แน่นอนครับ ลงไปที่ Attack แบบเน้นๆเลย เน้นโจมตีไว้ก่อนนะฮะ เรื่องอื่นช่างมัน มอนตายก่อน เราก็อาจจะตายด้วย เพราะว่าเลือดโคตรน้อยเลย แม่งเอ๋ย เดี๋ยวเราจะมารับของจาก quest นะฮะ มีเครื่องหมายตกใจอยู่ แสดงว่า quest เสร็จ รับของรางวัลครับโหวันนี้รางวัลประจำสัปดาห์ครับ ได้ gem มาโคตรเยอะคุณผู้ชม อันนี้รางวัลโลกนะฮะ นี่ ตอนนี้ผมมี gem อยู่ 7,000 โอ้โห คือเรียกได้ว่าโคตรเยอะนะฮะ season ตรงนี้มีอะไรปลดล็อกบ้างหรือเปล่าเอ่ย อุ้ยปลดล็อกเยอะมาก ได้ทรงผมมาด้วยนะครับ Dark Lord Hair Cos Coin 50 แล้วก็ Stat Reset นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตรงนี้ฮะ Equipment ตอนนี้ผมได้อะไรมาบ้าง ของก็ประมาณนี้ ใช้อาวุธนะฮะ เป็นระดับ Mysterious นะครับคุณผู้ชม เป็น Gas Sword นั่นเองนะ ประมาณนี้ ดูแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม ของก็แค่นี้เลยเดี๋ยวกดใส่ Equip Base จะได้ของที่มันดีกว่าเดิม น่าจะเป็นอันนี้ เราก็จะฟิวชั่นนะฮะ เพื่ออัปเกรดให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเอง นี่กด select all เลย แล้วก็กดฟิลไปเลยนะฮะ บวกเลือดโคตรเยอะแน่นอน เพราะว่าเลือดเราแม่งโคตรน้อย ต่อไปฮะมาดูที่ skill กันดีกว่านะครับ ผมก็ได้ทำการทะลวง skill นี้ไปแล้ว ครั้งหนึ่ง เมื่อเราทะลวงปุ๊บนะครับ เราสามารถอัพเลเวลมันเพิ่มได้ ก็ประมาณนี้ ยิ่งทะลวงยิ่งแพงนะคุณผู้ชมพูดเลย อีเมลเนี่ยก็คือของที่เราไม่ได้รับนะฮะจริงๆรับให้หมดเลยก็ได้ คือของมันเยอะมากๆนะฮะ โอเค ส่วน title นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เพราะว่ายังไม่ได้ลงอีเวนต์เลยใน Solo Leveling นะฮะ cosmetic ตรงนี้ใส่ได้นะครับ อุ้ยมันบวกเลือดด้วยเหรอ นี่มันจะเป็นทรงผมอ่ะคุณผู้ชม คือง่ายๆเลยนะฮะ มันเป็น skin อ่ะเอาจริงก็ไม่อยากใส่นะครับ เพราะว่า มันทับกับทรงที่เราใส่อยู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างแย่เนาะ มันทับกันเฉยเลยแล้วก็ไปดูแป๊บนึงนะ Cos Coin มันใช้ทำอะไรได้นะฮะ นี่ cosmetic shop นะฮะ มาคุยกับอุราฮาระนั่นเอง หรือว่าสุ่ม โอ้ ต้องสุ่มฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองสุ่มดูแล้วกันนะฮะ เผื่อจะได้ของดี สุ่มได้ 9 ครั้ง สุ่มเลยแล้วกัน 9 ครั้งนี้ ลุย ดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่า โอ้โห เกลือ ไม่เป็นไรฮะสุ่มอีกสุ่มได้8ครั้ง เรื่อยๆอุ้ยอยากได้ดาบจัง Bunny Sword โคตรเท่ โอเคสุ่มให้หมด ตอนนี้เราได้มาประมาณนี้แล้ว มันก็ใส่ได้นั่นแหละไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่า มันมีระดับบอกด้วยนี่หว่าอันนี้Mysterious นะฮะ Dark Lord ก็ใส่ที่มันดีๆไปเนาะ อันที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่นะครับโอเคใส่ไปเกือบครบเลยทีเดียวเชียวขาดแค่อาวุธ เรียกได้ว่านี่แหละครับบุคคลที่แต่งตัวมั่วที่สุดแล้วก็การฟาร์มของผมนะฮะส่วนใหญ่ผมก็จะแวะมารับตรงนี้ฟรี XP Boost นะเราจะได้เก็บเลเวลได้เร็วๆนะครับก็คือดีมากๆโอเคต่อไปนะฮะคิดว่าอยากจะไปสุ่มผลปีศาจใหม่ไม่ก็ฮีโร่ใหม่นะครับดูก่อนตอนนี้ว่า ผลในตู้เนี่ยมีอะไรบ้าง ผลในตู้เป็นผลนี้นะครับโอเคน่าสนอยู่แล้วก็ฮีโร่ล่ะ ฮีโร่ก็เหมือนยังเป็นตู้เดิม ตู้คือเกลือ หรือว่าลองมาสุ่มตู้นี้ดู ตู้นี้โอกาสออก 0.065 เลยนะ โอกาสออกโคตรน้อยแต่อันนี้มันไม่บอกโอกาสออกเลยดิประเด็นเลย ทำไงดี โอเคเดี๋ยวสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอยากได้ผลอันนี้ Immortal ถ้ามันออกนะ ลองดูซิ10 ครั้ง let's go ช่วยกันสวดด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชม โอ้โห Light Fruit นะฮะ Ice Fruit Sand Fruit Sand Fruit Ice Fruit โอ้โหโอ้โห โอ้โห Sand Ice Ice อันนี้คือเกลือไม่ใช่เหรอซูบิก ไปให้สุดนะฮะมันมีการันตีอยู่ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โหอันนี้หมดแล้วเหรอมาสุ่มฮีโร่บ้างแล้วกัน ไป ลองดูดิฮีโร่จะเกลือหรือเปล่า โอ้ฮินาตะมาอีกแล้ว ทันจิโร่ฮะ คุริลิน อย่างน้อยมันก็ดูดีกว่าหรือเปล่าเอ่ยไปอีก ไปให้หมดเลยฮะคุณผู้ชม ใช้ให้หมด ฮินาตะมาอีกแล้ว เนสโกะทันจิโร่เซนิสึลีโอ้โห สุ่มต่อ โอ้ยโอ้โอ้คุณผู้ชมซากุระ mysterious มา สวย โอ้โห อันนี้ข้ามไปเลยครับแล้วมันยังไม่ถึงการันตีด้วยนะฮะคุณผู้ชมได้มาเป็นน้องซากุระนะครับคุณผู้ชมเลเวล XP บวก 2% เกือบดีดีมั้งไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าอัพให้สุดเลยฮะ add all เลยอันนี้ฮินาตะลาก่อนได้ซากุระมาแทนแล้วนะครับอุ้ยมันให้คืนเยอะอยู่นะมันให้คืนมาอีก 3,000 อ่ะโอเคเก็บไว้แล้วกันเก็บไว้ก่อน fruit bag กระเป๋าผลปีศาจเราเรียกได้ว่าผลปีศาจซ้ำโคตรเยอะเลยนะไม่เป็นไรนะครับเราจะไม่เปลี่ยนผลก่อนใช้ผลเดิมก่อนเลเวลมันเยอะมากโอเคออกมาเราจะมาเคลียร์ quest ของคุณป้าซึนาเดะต่อนะคุณผู้ชมเพราะว่า quest ตอนนี้เป็น quest ที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เคลียร์นะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ quest ป้าก่อนอันนี้มันเสร็จเหรออุ้ยเสร็จนี่ว่ะ เคลมเคลียร์ครับคุณผู้ชม รับ quest ต่อครับจากคุณป้าต่อไปให้ลงแบบ hard นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะตัดไปตอนที่ลงเกือบเสร็จเลยแล้วกันเนาะลงแบบ hard ก็แค่ยากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ได้ของพวกนี้ของเราได้ครบหรือยังเอ่ยเอาจริงก็ได้ครบแล้วนะครับยกเว้นแหวนเรายังไม่ได้ไว้เก็บด่านต่อไปต่อแล้วกันนะฮะ โอเคครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมแบบ easy มากส่ง quest ป้าเลยคุณผู้ชมเรียบร้อย ดูสิ quest ป้า quest ต่อไปคืออะไรเอ่ยป้าบอกว่าให้อัปเกรด skill นะฮะเราก็น่าจะอัพไปแล้วหรือเปล่าโอเคมันให้อัพอีก oh my god เราจะอัพยังไงอีกต้องเบรกอย่างเดียวแล้วนะครับคุณผู้ชมแย่เลยเบรกไม่ได้ด้วยคุณผู้ชม อาจจะต้องเบรกเดี๋ยวเบรกไปเลยดีไหมแต่มันแพงอยู่นะแพงมากเลยคุณผู้ชมโคตรแพงเลย โอ้โหได้ gem มา200เองนะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลงในด่านนี้ก่อนด่านวิลเลจนะฮะด่านของผู้เล่นเลเวล40นั่นเองนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะอัปเกรดอาวุธเรานะให้เลเวลมันเยอะๆนะครับจะได้ใช้ skill ได้เยอะๆแล้วก็อัพ skill ของคุณป้าซึนาเดะตาม quest นะครับตามนั้นเดี๋ยวจะพยายามเคลียร์หมดเลยตรงนี้ จะพยายามใช้อาวุธนะครับ ที่ไม่ใช่ผลปีศาจลองดูแรงหรือเปล่าโคตรเบาเลย ก็ไม่แปลกนะฮะเราไม่ค่อยได้ใช้ โอเคใช้บ้างแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่แป๊บเดียวนะฮะปลดล็อก skill แล้ว โอ้ skill ค่อนข้างเท่อาวุธ skill เท่มากเลยนะเอาดีๆ นี่ฮะ skill เท่จัดแรงอยู่นะเอาดีๆ drop ของด้วย โอเค อันนี้บอสเหรออ๋อเป็น mini boss หนึ่งนะฮะ mini boss มี2ตัวโอ้ mini boss อย่างเยอะ แบบอะไรวะเนี่ย ด่านนี้เล่นยาวนะฮะด่านตั้ง10 นาทีแน่ด่านนานจัด โอเค โอเคเรียบร้อยเคลียร์ ไปต่อครับ เขาบอกว่าให้ไปฝั่งนู้นแต่เรามาฝั่งนี้น่าจะเหมือนกันไม่เป็นไร ด่านกว้างมากด่านนี้ ด่านกว้างจัดเลย โอเค เคลียร์ อาวุธเลเวล11แล้วฮะ เลเวลขึ้นเร็วมาก ฮึบ skill โอเค ลุยต่อลุยต่อ ตรงนี้ มอนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ โห เคลียร์เหนื่อยนะฮะด่านนี้ ถ้าเปิดให้หมด auto flight โจมตีก็น่าจะนานอยู่ด่านโคตรกว้างเลยเรียบร้อย drop มาเป็นแหวนนะครับ ต่อไปก็น่าจะใกล้ถึงห้องบอสแล้วหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นห้องบอสแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวทำลาย tower ก่อนมันน่าจะมีมอนมา ทำลายไว้ก่อนกลัวครับ ตรงนี้ ปาดาวกระจายฟรีเลยนะไอ้หนุ่ม ฟรีจัดนะฮะโอ้ยเป็นการะนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้ว้าวเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบนะในนารูโตะเนี่ยฮะพลังแม่งโคตรเท่เท่จัดแบกน้ำเต้าไปทุกที่เลยด้วยนะไหวสบายมากอะคุณผู้ชมอย่างแปลก เรียบร้อยครับเคลียร์ได้ gem มา100นะฮะเพราะว่าเคลียร์ครั้งแรก ออกมาเลย ต่อไปก็จะลงยากกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมลงเป็น normal นะ normal ก็จะ drop ของที่มันดีกว่าเดิม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวใช้ skill สุดท้ายดูนะ ชื่อว่า Three Step นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ฮะ ประมาณนี้ก็ฟาดแค่นั้นแหละนิดหน่อยนะครับ คือพวก skill อาวุธดาบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ในผัง skill เนาะฉะนั้นนั่นแหละ ชิวๆนะครับ คือโคตรดีเลย พวกอาวุธเนี่ยเอาจริง เรียบร้อย เคลียร์ครับ ดูซิ quest เสร็จแล้วหรือเปล่า อัพอีกรอบนึงฮะ quest จะเสร็จแล้ว โอเค quest เสร็จแล้วคุณผู้ชม quest คุณป้านะฮะ มาทางนี้เลย ส่ง quest เสร็จแล้ว quest ต่อไปครับคุณป้า เดี๋ยวนะคุณป้าหน้าแปลกๆอีกแล้ว quest ต่อไปต้อง ให้ตีบวกอาวุธ 5 ครั้งเหรอ ก็น่าจะเป็นพวกนี้หรือเปล่า Enchant ไม่แน่ใจ ผมจำได้ว่ามันมี world อื่นด้วยนะฮะ ฉะนั้นลองไปดูซิ เราไปได้หรือยังเอ่ย world อื่น นี่ไปได้แล้ว world level 60 นะฮะ คือผมไปเพื่อที่จะสุ่มอาวุธใหม่มานั่นเองนะคุณผู้ชม พวก summon จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ลองเข้าไปดูแล้วกัน พวก summon เหมือนเดิมครับ พวก summon ไม่ต่างจากเดิม เหมือนเดิมเลย ไม่มีปัญหา โอเค ออก โอเค ยังอยู่ world 2เนาะ ไปดูซิว่า world 2เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นบ้าง อันนี้จะมีฟรี XP boost เหมือนเดิม main quest ก็จะเปลี่ยนเป็น quest ของนามิ สามารถรับ quest ใหม่ได้เลยหรือเปล่า อ๋อ เป็น quest ใหม่เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ให้เราผ่าน Skull Island Easy จริงๆก็อยากเคลียร์ quest คุณป้าก่อน เดี๋ยวเคลียร์ quest คุณป้าก่อนแล้วกันว่าเราแวะมาดูนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอยากที่จะสุ่มอาวุธใหม่ เดี๋ยวนะอาวุธใหม่มันมีให้สุ่มปะเนี่ย เหมือนไม่มีให้สุ่มเลยคุณผู้ชมแปลกมาก หรือว่าต้องเข้าไปก่อน ไม่ใช่ด้วย อ๋อ มัน drop เป็นอาวุธเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค รู้เรื่อง ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไป world 1ก่อนแล้วกันนะ ไปอัปเกรดของในตัวเรามาก่อน ไม่งั้นน่าจะไม่ไหว กลับ world 1กัน ไปเคลียร์ quest ด้วย เดี๋ยวลงด่านตรงนี้ก่อนแล้วกัน ลงแบบ hard ของโคตรดีเลย มีลงแบบ hell ด้วยเนาะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเราน่าจะต้องอยู่อีกยาวนะครับคุณผู้ชม auto flight เปิดแบบโหมด hard โหมด hell ต้องเล่นเองเหรอ อ๋อ มี นึกว่าต้องเล่นเอง ไปให้มันสู้เองฮะคุณผู้ชม น่าจะไหวอยู่ คิดว่านะ ผ่านมา 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ กับการที่ผมเนี่ยปล่อยให้มันเล่นในด่านวิลเลจไปเนาะ ตอนนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยได้อะไรมาบ้างแล้วกับการเคลียร์ไป 3 ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้นะฮะเลเวล 65 แล้ว ก็ถือว่าเลเวลขึ้นไปหลายเลเวลอยู่นะ โอเค อัพ Attack เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมใส่ให้หมดเลยนะ แล้วก็มาดูซิส skill อาวุธดาบเนี่ยไปถึงไหนแล้ว โอ้โห ไปไกลอยู่นะเอาดีๆ ไปไกลอยู่นะคุณผู้ชม เรื่อง skill นะฮะ แล้ว Equipment ล่ะ ได้ของอะไรมาเพิ่มบ้าง เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ โอ้ เหมือนจะได้ของมาเพิ่มนะครับคุณผู้ชม อันนี้แหวนเหรอ โอ้ เป็นแหวนสีทองเลยนะฮะ โอเคเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฟิวชั่นใส่ไปคุณผู้ชม น่าจะบวกเยอะมากๆ บวก Attack 700 เลยนะฮะ โอ้โห บวกโคตรเยอะ ของโคตรดีเลย แหวนอันนี้ ไม่รู้ว่า skill เป็นยังไง เดี๋ยวใช้ดู skill นี้นะฮะ อาชูราสปิริต อันนี้ โอ้หุยโคตรดี ใช้เลยฮะอันนี้ อัพเลเวลนิดนึงฮะ สักเลเวล3ก่อนละกันคุณผู้ชม จริงๆ ทะลวงไปด้วยละกัน อัพไปเลยให้ถึงเลเวล6มันจะได้ดูแบบเก่งๆนิดนึงเนาะแล้วก็อันนี้ล่ะ skill อะไรเอ่ย เดี๋ยวลองเอามาใส่ดู ถอดอันนี้ออกก่อน แล้วก็ลองใส่ดูซิ อันนี้อัพเลเวลกดผิด นี่ อุ้ยใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชม มันแบบหมุนน่ะ แต่ cooldown ค่อนข้างจะนานนะฮะ cooldown นานมาก ฉะนั้นน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับเรา ใส่เป็น skill เดิมน่าจะเหมาะกว่า อันนี้ แล้วก็ใส่ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะโอเคสุด โอเค พยายามที่จะทำให้แต่ละ skill เนี่ย cooldown น้อยนะฮะ มันจะได้ใช้ skill ได้บ่อยๆเนาะ ก็น่าจะโอเคแล้วประมาณนี้นะครับ มาดูที่อีเมลซิ อีเมลคือของที่มันเกินมา มันล้นกระเป๋า เก็บก่อน เผื่อเป็นของที่มันดี โอ้ เยอะอยู่นะ โอเคครับ ต่อไปเนี่ย ผมคิดว่า เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็น อ๋อ enchant ได้เลยเหรอ enchant แล้วเหมือนมันจะได้เลยนะฮะ quest อันนี้ เมื่อกี้เรา enchant ไปแล้ว แสดงว่าต้องไปสุ่มของมา enchant และต่อไปนะครับ ผมคิดว่าผมจะไปลงอีเวนต์อันนี้ครับ Solo Leveling ต่อ เพราะว่าเห็นคนอื่นฮะ ที่เลเวลเท่าเราเนี่ย เป็นระดับ S rank กันแล้วนะฮะคุณผู้ชม ฉะนั้นน้อยหน้าไม่ได้ อันนี้อาวุธมันดีกว่าของเราหรือเปล่าอันนี้ ผมไม่รู้นะคุณผู้ชม แต่ว่าอยากลองสุ่ม เดี๋ยวลองสุ่มดูสักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน ดูซิอันไหนดีกว่านะครับ ระหว่างดาบเล่มนี้กับอันนี้ ใช่ครับ อันนี้ดีกว่า ฉะนั้นเราจะใช้พัดอาเจของเราเหมือนเดิมแล้วกันนะ น่าจะดีสุดนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปลง Magic Beat กันดีกว่านะครับ เรียบร้อย บอสจะตายแล้วครับ ฮึบ เรียบร้อย บอสตายแล้ว โอ้โห ผ่านเหรอ เอามันจบแค่นี้เหรอ อันนี้คือเคลียร์แล้วเหรอครับคุณผู้ชม ผมนึกว่ามันมีต่อ เฮ้ย ตอนนี้เราได้กลายเป็น hunter ระดับ S rank แล้วนะฮะ โอ้เคลียร์อีเวนต์ Solo Leveling เชดเค มาดูสิ โอ้ ได้อันสุดท้ายแล้วจริงด้วยนะฮะ โหโคตรปลื้มไปอวด rank คุณป้าดีกว่าคุณผู้ชม คุณป้าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมเป็นระดับ S แล้วนะคุณป้ารู้เปล่า โอเค เหมือน quest จะหมดแล้วหรือเปล่าไหนลองรับดูอีก รับอีกได้คุณผู้ชม โอ้โห ก็เป็น quest dungeon ที่เราเคยเคลียร์ไปแล้วนะฮะ เป็น dungeon Village ที่เราเคยเคลียร์ไปแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเคลียร์ให้หมดเลยแล้วกันนะ ในคลิปหน้านะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้อัดมา 4 ชั่วโมง 15 นาที 50 วินาทีแล้วนะครับ ก็โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์ด้วย และใช่ครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมครับ ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไว้มาเล่นต่อนะ คลิปหน้านะฮะ